สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำการ โชว์ มายากลตัวนี้ซึ่งมีชื่อว่า เสกไพ่หายทั้งสำรับนะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดจะเรียกนะครับ สำหรับตัวผม ผมถนัด กล่องเสกไพ่หายนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ก็มีอยู่ว่ามีกล่องวิเศษกล่องหนึ่งก็คือกล่องตัวนี้นะครับ กล่องวิเศษ ซึ่งมันเป็นกล่องที่สามารถเสกไพ่ทั้งสำรับนั้นหายไปได้ แล้วก็มีไพ่อีกหนึ่งสำรับนะครับ แน่นอนครับ ไพ่ทั้งสำรับตัวนี้ก็จะหายไป ให้ท่านผู้ชมได้รับดูกันนะครับ กล่องใบนี้ ซึ่งเป็นกล่อง ปกติทั่วไปนะครับ ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ อย่ากระพริบตานะครับ เราจะค่อยๆเสกลงไปค่อยๆยัดลงไปแล้วผมก็จะ ค่อยๆยัดเข้าไป ค่อยๆยัดเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ แน่นอนครับ ดูดีๆนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะมีเฉลยให้เพื่อนๆได้ดูกันแน่นอนครับ ขอบคุณครับ